สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองการเกี่ยวกับมุมมองการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ท่านใดจิตไม่เคยสงบนะท่านใดไม่เคยฝึกฝนนะอบรมนะวิปัสสนาภาวนานะหรือเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าส่วนมากนะครับนะพอได้ยินได้ฟังเรื่องของความตายมรณาก็จะกลัว และความกลัวนี่เองนะครับดึงให้คนส่วนใหญ่นะไม่พินิจพิจารณานะถึงเรื่องของความตายนะมรณา ไม่กล้าจะที่จะพินิจพิจารณาเข้าไปในร่างกายตัวเองนะให้เห็นถึงความเปราะบางนะในการประกอบกันขึ้นของธาตุดินน้ำลมไฟ เห็นถึง ส่วนประกอบต่างๆนะครับที่ไม่ใช่สิ่งสวยงามนะประกอบไปด้วย โครงกระดูกนะประกอบด้วยเนื้อเยื่อนะเลือดนะต่างๆนะครับนะรวมถึงพวกสิ่งปฏิกูลทั้งหลายนะที่ สำหรับคนปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าการเจริญอสุภกรรมฐานนั่นเองนะจริงๆแล้วถ้าเราพิจารณาอสุภกรรมฐานหรือความไม่งามของร่างกายภายในเป็นเนี่ยนะมันจะทำให้เราลดทอนนะอำนาจนะครับของกิเลสตัณหานะอย่างเช่นพวกกามราคะนะพวกหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะหลงในหญิงหลงในชายอ่ะนะหลงในความสวยงามนะหลงในตัวเองนะบางทีเห็นว่าตัวตนเราเนี่ยโอ้โหช่างสวยงามช่างหล่อเหลานะ <laughs> มีคุณค่าเหลือประมาณอะไรประมาณนี้นะ แต่สำหรับคนที่เจริญสติภาวนาเป็นนะเขาแยกแยะเข้าไปก็จะเห็นว่าร่างกายเนี่ยมันประกอบไปด้วยสิ่งไม่สวยงามมากมายเป็นสิ่งปฏิกูลนะเป็นสิ่งที่ไม่น่ายึดติดถือมั่น นะแล้วเมื่อพิจารณาถึงเรื่องของความตายมรณาก็จะเห็นว่ามันมีความเปราะบางนะเพราะร่างกายมนุษย์เนี่ย นะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตายได้นะติดเชื้อโรคอย่างที่เห็นนะไม่กี่วันก็ตายได้นะ เอ่อออกไปข้างนอกประมาทนะขับรถนะหรือการเดินทางประมาทนะครับเกิดอุบัติเหตุนะก็เสียชีวิตก็ตายได้เพราะฉะนั้นความตายมันเป็นเรื่องที่ สำหรับคนประมาทแล้วเนี่ยมันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงสอนให้คนเราเนี่ยนะหมั่นเจริญมรณานุสติหรือพิจารณาถึงความตายบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคนเตรียมตัวตายเสียก่อนตายเนี่ย นะก็คือการฝึกฝนอบรมจิตใจตัวเองนะ การพิจารณาถึงความตายนะพิจารณาให้เห็นนะครับว่าความตายเนี่ยมันเกิดได้กับสัตว์นะทั้งนั้นเลยนะโดยเฉพาะผู้ประมาทเนี่ยนะฮะนะความตายนี่มันชอบมากเลยนะคนประมาทคนขับรถเร็วขาดสตินะคนโมโหโกธานะความหลงมากๆอย่างเงี้ยนะ นะเวลาโรคระบาดอย่างเงี้ยนะครับไปท้าทายออกไปข้างนอกก็ไม่สวมหน้ากากนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์เงี้ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นความตายมันใกล้ตัวนะมรณาเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาเราพูดนะถึงความตายคนจะกลัวไม่อยากฟังพยายามหลีกเลี่ยงนะความเป็นจริงก็คือคนเตรียมตัวตายเสียก่อนตายเนี่ยอาจไม่ตาย อันนี้เป็นธรรมชาติที่แปลก คนที่ยิ่งกลัวตายบางทีตายก่อนนะไอ้คนที่ไม่ไม่กลัวตายเนี่ยคือพินิจพิจารณาเรื่องของมรณาความตายอยู่บ่อยๆหมั่นเจริญมรณานุสติอยู่บ่อยๆ นะกับอายุยืนนะฮะเป็นเพราะอะไรครับเพราะความไม่ประมาทนั่นเอง เมื่อเราพิจารณาบ่อยๆนะเห็นถึงความเกิดแก่เจ็บตายเราเห็นแล้วเห็นไหมเรื่องของโควิด สิบเก้า ระบาดนะผู้ติดเชื้อไม่กี่วันไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เสียชีวิตตายแล้ว นะ ตายคาบ้านนะตายคาถนนนะ เมนเผาศพไม่พออย่างเงี้ยเราพิจารณา มันทำให้เราไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทเราออกนอกบ้านเราก็สวมหน้ากากนะก็ใช้แอลกอฮอล์นะเสมอๆนะหรือว่าใครมีโรคอะไรบางอย่างใช่ไหมเหมาะควรกับไปฉีดวัคซีนก็ไปฉีดป้องกันเนี่ยก็ทำให้คนที่เตรียมตัวตายเสียก่อนตายนี่อาจไม่ตายนะฮะแต่คนที่ประมาทตายก่อนนะ นะครับนี่คือว่าสัจธรรมนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้คนเราพิจารณาความตายไม่ได้ต้องการให้เราพิจารณาแล้วกลัวนะแต่พระพุทธเจ้าพิจารณาเพื่อจะไม่ประมาท เพื่อจะได้เตรียมตัวนะให้พร้อม นะจะได้เรียกว่าอยู่ในปัจจุบันน่ะนะอย่างคนมีสตินะอยู่ด้วยความไม่ประมาท หรือนะถ้ามันจะต้องโอ้โหจวนเจียนนะด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตายเนี่ยเราก็เตรียมตัวพร้อมละเพราะเวลาคนที่พิจารณาถึงเรื่องความตายบ่อยๆพิจารณาร่างกายตัวตนบ่อยๆก็เห็นถึงความตายมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย นะเมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้ก็เตรียมตัวสิก็คือเตรียมเสบียงเนี่ย นะเตรียมบุญกุศล เมื่อเราเตรียมเสบียงตัวบุญเตรียมบุญกุศลแล้วเนี่ย ถ้าความตายมาเชิญตรงหน้าเนี่ยนะถ้ามันจะไปก็ไป ก็ต้องปล่อยมันไปเพราะมันรู้ว่าตายแล้วไม่สูญมันตายแล้วเกิดอีกนะตราบใดยังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เนี่ยนะยังไม่สิ้นกิเลสนะทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดอีกแต่มันเกิดไปในทางดีหรือทางร้ายล่ะถ้ามีบุญกุศลก็ไปทางดี ก็ไปทางสวรรค์ ใช่ไหมถ้าไม่มีบุญกุศลดันทำบาปกรรมนะผิดศีลห้าอย่างเงี้ยนะมันก็ไปอบายสี่ นะนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเห็นไหมคนเรายิ่งไม่พิจารณาความตายยิ่งประมาทยิ่งทำบาปกรรมนี่ยิ่งไปไม่ดีนะ เรายกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมวิกฤตต่างๆอย่างวิกฤตโควิด สิบเก้า โรคระบาดนี่คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับนะควรเตรียมตัวนะพิจารณาเรื่องความตายนะอาจไม่ตายนะคนไม่พิจารณาเนี่ยอาจจะตาย เหมือนกันครับคนเตรียมตัวในวิกฤต ใช่ไหมคนที่เตรียมตัวในวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตสาธารณสุขโควิด สิบเก้า นะหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินน่ะ นะวิกฤตเรื่องของเอ่อเจ้าโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกอ่ะมาถึงบ้านเราอ่ะนะการล็อกดาวน์ทั้งหลาย นะถ้าเรามองเห็นแล้วก็เตรียมตัวในวิกฤตว่าเรามองเห็นว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินมันเคยเกิดขึ้น นะตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ ก็เกิดนะก็เกิดมาเรื่อยๆนะทำยังไงอ่ะถึงจะป้องกันนะ ก็ต้องรู้จักเศรษฐกิจพอเพียงนะเราต้องรู้จักมองเห็นถูกไหมเราต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เราต้องไม่ใช้จ่ายทรัพย์สินเกินตัวเกินกำลัง ใช่ไหมเราจะต้องมีเงินเก็บเงินออม รู้จักหารายได้นะให้เพียงพอมากกว่ารายจ่าย ตั้งตัวเองให้ได้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยขยาย นะพอข้างนอกมันมันหดไอ้ที่เราขยายก็ไม่เป็นไรเรากลับมาเพราะฐานเรามีอยู่เพราะเศรษฐกิจพอเพียงคือฐานเรามีอยู่ นะเราพึ่งพาตัวเองได้เห็นไหมฮะมันคนเตรียมตัวในวิกฤตเนี่ย นะครับอาจจะไม่วิกฤต ถ้าข้างนอกมันวิกฤตเนี่ยเช่นตอนนี้เกิดเศรษฐกิจ นะไม่รู้ปีนี้จะติดลบหรือเปล่านะเศรษฐกิจไทยจะถดถอยซ้ำหรือเปล่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่คิดว่าฟื้นตัวฟื้นตัวเนี่ยนะมันจะกลายเป็น ฟื้นแบบตัว ดับเบิลยู เปล่านะจากที่ฟื้นแล้วก็ร่วงลงมาอีก นะคือมันไม่ใช่ว่าฟื้นไปไงมันมันทำท่าเหมือนจะฟื้นแล้วก็ร่วงลงมาอีก แทนที่จะฟื้นรูปตัว V เป็นตัว ดับเบิลยู หรือเปล่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนเตรียมตัวในวิกฤตเนี่ย อาจจะไม่วิกฤต ก็เพราะความไม่ประมาทนั่นเอง ก็หลักพุทธศาสนาอีกแล้วคือการใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต เหมือนกันครับ นะมีคำเตือนนิมิตพระอรหันต์นะเอ๊ะจะมีน้ำท่วมใหญ่นะน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมภาคกลางน้ำท่วมสูงตึกสี่ชั้นเนี่ย บางคนบอกว่าไม่อยากฟังนะบอกว่าฟังแล้ว มันกลัวนะอ้าว กลัวไม่ได้ช่วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วเราเปิดใจเอ๊ะมันมีโอกาสไหมโอ้เหรอมันเป็นไปได้เอ๊ะเราดูที่ทางไว้หน่อยนะถ้าเกิดแล้วเราจะไปเป้าหมายที่ไหนดีดูไว้หน่อยหนึ่ง นะหรือความขัดแย้งของมนุษย์เนี่ยที่เขาบอกเฮ้ยมันจะเกิดสงครามใหญ่หรือเปล่านะจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่แล้วมันเกิดวิวาทะกันหรือเปล่าเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย เรามองไว้ไม่เสียหายนะเพราะว่าคนที่เตรียมตัวไว้ในวิกฤตเนี่ยดูทางหนีทีไล่ไว้เนี่ย ก็อาจจะไม่วิกฤตนะครับ นะแต่คนที่ไม่คิดสิไม่กล้าคิด คนที่ไม่เตรียมตัวในวิกฤตนะครับเพราะว่ากลัว พอกลัวก็ไม่กล้าคิดเห็นไหมพอพิจารณาเรื่องของความตายก็ไม่กล้าคิดเรื่องความตายนะเพราะว่าความกลัวตาย มันก็ไม่เตรียมตัวอะไรเลยไม่เตรียมเสบียงไม่เตรียมบุญกุศลอะไรไว้เลย นะครับหรือคนพูดถึงเรื่องของวิกฤตวิกฤตเศรษฐกิจการเงิน นะวิกฤตเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติวิกฤตของมหาสงครามใหญ่ก็ไม่คิดเพราะกลัว เพราะจิตไม่สงบ แต่ถ้าเกิดผู้ที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาเป็นเนี่ยนะจิตเราสงบ เราพิจารณาสิ่งต่างๆที่คนส่วนใหญ่กลัวเช่นความตายเช่นวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินเช่นวิกฤตทางภัยพิบัติทางธรรมชาตินะเช่นวิกฤตในในสงครามใหญ่เนี่ยเราก็เตรียมตัวสิ มาถึงเวลาเราก็อาจจะไม่ตายก็อาจจะไม่เกิดวิกฤตเพราะเราไม่ประมาทนั่นเองเห็นไหมเห็นหลักการไหมฮะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของปัญญาพระพุทธเจ้านะกล้าให้เราพิจารณาสัจธรรมความจริงเพื่ออะไรฮะเพื่อความไม่ประมาทจะได้มีสติปัญญาเอาตัวรอดได้นะแล้วถ้าเกิดความตายมันมาตรงหน้าจริงๆนะก็มีสติปัญญาใช่ไหมเพราะเตรียมเสบียงบุญกุศลไว้แล้วก็ไปที่ดีต่อไปอีกนี่คือสัจธรรมความจริงนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ